ใครที่เป็นคนนอนหลับยากคือหัวชอบจะแล่นเวลาถึงหมอนนะไม่ยอมนอนสักทีคิดนู่นคิดนี่สารตะแล้วทำให้นอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยกำจัดสารเคมีในสมองกลุ่มแคทโคลามีนได้ไม่ค่อยดีก็ทำให้มีสารเคมีในสมองอย่างเช่นโดพามีน แล้วก็นอร์อะดรีนาลีนมากจนเกินไปช่วงที่จะนอนหลับทำให้สมองเนี่ยตื่นตัว แล้วก็ทำให้คิดนู่นคิดนี่ไม่ยอมนอนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราสามารถที่จะสร้างสารสื่อประสาท กลุ่มที่เรียกว่าแคทโคลามีนก็คือทั้งโดพามีนอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนขึ้นมาเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการตื่นตัว แล้วก็พร้อมที่จะโฟกัสในการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จลุล่วง หลังจากที่สารสื่อประสาทกลุ่มนี้ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ร่างกายก็จะมีกลไกในการกำจัด โดยต้องอาศัยวัตถุดิบ สอง อย่างครับ ก็คืออย่างแรกเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ผลิตมาจากจีนที่ชื่อว่า COMT COMT นะครับ อีกอันหนึ่งคือโมเลกุลที่ชื่อว่าเมทิลครับ ทั้งเอนไซม์แล้วก็เมทิลเนี่ยจะมาช่วยกันในการกำจัดโดพามีนหรือว่านอร์อะดรีนาลีนที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ร่างกายก็จะเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีเจ้าจีน COMT COMT นะครับที่บกพร่องก็จะทำให้ผลิตเอนไซม์ที่ทำงานได้ไม่ดี หรืออาจจะกินอาหารอย่างเช่นพวกผักใบเขียวไม่มากเพียงพอก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีโมเลกุลเมทิลเพียงพอที่จะออกไปใช้ในการกำจัดเจ้าสารสื่อประสาทพวกโดพามีนหรือว่านอร์อะดรีนาลีนทำให้สารเหล่านี้พอมันหลั่งมาแล้วเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในสมองเนี่ยนานกว่าปกติแทนที่เราจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายเนี่ยสมองเราจะ alert มากกว่าคนอื่นนะครับก็ทำให้หลับยากครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าจีนของคุณบกพร่องหรือเปล่า สามารถที่จะไปตรวจจีนได้นะครับ เรียกว่าจีน COMT COMT หรืออาจจะกินอาหารที่ให้โมเลกุลเมทิลเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ผักใบเขียวหรือว่าผักตระกูลกะหล่ำหรืออาจจะกิน supplement อย่าง methylfolate นะครับเพื่อให้ร่างกายได้รับเมทิลมากเพียงพอ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถกำจัดสารสื่อประสาทกลุ่มแคทโคลามีนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณก็จะนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ